สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้จะโทรหาอาจารย์ชายแดนเนาะครับผมหลังจาก
ค่ะ เป็นจังไดเนาะ
แมน
ค่ะ
หลังจากที่เพิ่นใหญ่มาอยู่อีกบ้านจังหวัดหนึ่งครับผม
ค่ะ
ตะกี้เพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นใหญ่มาอยู่สุรินทร์ครับ อาจารย์เป็นจังไดเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังยังบ่สงบปานใดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเดี๋ยวไปสอบถามอ่าข่าวๆอาจารย์นํครับ
ค่ะ เป็นจังไดตอนนี้
ครับ
ค่ะเทิงสิไปถามเบิ่งว่าอาจารย์เพิ่นเอ่อมีเวลาบ่
แนวทาง อ่า มีแนวทาง
ค่ะ
มีเวลาคำนวณแนวทางบ่เนาะครับผมเดี๋ยวไป
ค่ะถามข่าว
ถามข่าวนำ
ทางนั้นก็สิมีปู่ศรีสะเกษกับอาจารย์ชายแดนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ที่เพิ่นส่งข่าวให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียอยู่ค่ะ
ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังหรือว่าถามข่าวอาจารย์ได้อครับผม ก็มาเชียร์ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ชายแดนครับผม
ค่ะ
ครับ ไปรับชมรับฟังอ่าความเป็นอยู่กับอาจารย์น้ำกันเลยครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับนำเชียร์
เป็น เป็นยังไงอาจารย์ คือเสียงเป็นทำไมเจ้ะ
เสียงเป็นแต่เมียแต่อาจารย์
โอ้ย สิได้ง่ายอีกแล้วสิได้ง่ายอีกแล้ว
อันจากสุรินทร์นี่จะได้ง่ายบอกครับผม
ครับสิได้ง่ายออกแล้วมันอยู่เพราะว่าบ้านยายมันอยู่ในอำเภอปราสาทเนี่ยมันห่างจากไอ้พนมดงรักมาแค่สามสิบกิโลเองถึงเมื่อเช้านี่ก็ลงข้างๆ
โอ้ใหญ่เขาหนีไกลก็เก่าบ้านเนี่ย
เอ้า อาจารย์
บ้านสิได้ง่ายเขาเมืองครับ
โอ
สิง่ายง่ายไป้ทั้งเมืองนั่นแหละเลื่อยเมืองวีครับ
พื้นที่ที่อาจารย์อยู่นี่อำเภอได้ก่อครับผม
อำเภอปราสาทครับ
อำเภอปราสาท
โอ
ครับ ก็
้
ครับ
ยังอยู่ในรัศมีอยู่
ครับ จากกาบเชิงมากอะอ่าสามสิบกิโล จากพนมดงรักมากอะสี่สิบโลพอดีครับ
พนมดงรักนี่คือชายแดนมาครับ
จาก ตามเงื่อนครับ ปราสาทตามเงื่อนนะ
อ๋อ พื้นที่ตรงนั้น
ครับ
ก็คือเอาเมื่อกี้อาจารย์ว่าหยังก็ลงมาหันติแถวนั้น
ลงข้างๆ
นี่มันลงกับขางปราสาทเนี่ย
อืม
โอ้
เมื่อเช้านี่หกโมงไอ้งัวตายไปหกตัวครับ
เอาอาจารย์คือว่าสิเศร้า
มันบ่เศร้าดอกให้นักเมื่อวานนี่ครับ
โอ้
ครับ การอยู่การกินอยู่จังไดล่ะครับผม
ตอนนี้ยังอยู่ในอยู่ในไอ้นี่อยู่ครับ อยู่บ้านอยู่สวนนะครับ อยู่สวนทั้งสวนยายครับ
อ๋อ แต่ว่าเขามีศูนย์ที่ว่าไปรับของบ่ครับผม
มีมีครับ มีมีอยู่สามสี่ศูนย์ครับ
ครับ
เขาง่ายเลยเก็บเสื้อผ้าแล้วครับนี่
อืม
เก็บเสียบเขาเขาจะให้ย้ายหมดเลยบ่ครับผม
เขาจะง่ายกว่าเขาเขามันมีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มันถึงยิ่งมากตัวนั้นร้อยสามสิบโลเขาบอก
แม่นครับ
คำยิ่งมาร้อยสามสิบโลลง เอาลงอาจารย์พอดีเลยแหละ
โอ๊ย บ่ลงดอก
รัศมีมันพอดีเลย
มันไปไกลไกลพู้นล่ะอาจารย์เข้าในป่าในดงพู้นน่ะ
ไปไกลๆเลยครับผม ครับ
เสียงอืม
เขาเขาจีกำหนดให้ย้ายจักโมงล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวรอสัญญาณครับรอสัญญาณเดี๋ยวรอถ้าถ้าเวลาง่ายเขาจะมีรถหวอมาบอกครับ
อ๋อ
เขาจะเข้าในโทรศัพท์นี่แหละครับ
ก็ขึ้นแต่ว่าอาจารย์ก็เอารถส่วนตัวไปเห็นบ่ครับ
ก็ standby ไหมครับ
อืม มีจักครอบครัวแล้วครับผมอยู่หั่น
รถที่นี่แหละ
เอารถส่วนตัวบ่
รถส่วนตัว
อ๋อ
อัน
ครับ
ส่วนตัวแล้ว
มีปีกับอยู่สองคันรถเก๋งคันหนึ่ง
อืม ครับผม
อ๋อ
โอ้ลำบากเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ครอบครัวไปหมดที่รถสามคัน
สรุปว่าอั่นปี54กับปีนี้เป็นจั่งใดอาจารย์
โอ้ปีนี้นักกว่าครับปีนี้นักกว่าหลาย
ครับผม
ปีหาซื้อยังว่าบ่ยิ่งไกลขนาดนี้ครับ
ครับ
ทั้ง แต่ว่าปี54เราก็บ่ค่อยได้ยินเนาะ
บ่ค่อยได้ยินเดะ
มันยิ่งมันยิ่งแค่เขาวิหารครับ
โอ้อยู่ในจุดที่นั่น
แล้ว ครับจากไอ้ที่ให้อาจารย์อยู่ทั้งนู่นอยู่ทั้งไอ้ไอ้ซ่องสังงามยังเดียวเห็นนั่นอยู่ครับ ยังเดียวเห็นควันไฟอยู่
ก็คือบ่ได้ย้ายอพยพแบบนี้
ครับบ่ได้ง่ายเลย
แต่ว่ามาหันโทรไปหาปู่ศรีสะเกษเพิ่นก็บ่รับสายจักเพิ่นเป็นจั่งใดปู่ศรีสะเกษเพิ่นก็อยู่ใกล้พื้นที่เด้ครับผมเพิ่นก็สิย้ายมาแล้วมั้ง
เพิ่นเพิ่นผู้ซื้อเกียรติสงสัยอยู่เพิ่นอยู่ไอ้กันทะลักมั้งครับ อยู่เพื่อกันทะลักมั้ง
เพิ่นว่าอยู่ภูสิงห์ไหมครับ
อ๋ออยู่ผู้สิงห์บ่
ครับ
อ๋ออยู่อยู่ผู้สิงห์ข้างๆอาจารย์แล้วบ่ไกลมันเลย
ภูสิงห์สพูนสะล่อมอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะครับผม
อ๋ออยู่ไอ้ภูสลอนนี่บ่
ครับอยู่แต่ละแวกนั่นล่ะครับ
เออเราใกล้ๆกันแหละครับอยู่นั่นละแวกอะผู้สิงห์ซ่องสงามก็ไปทั้งไอ้นี่กันทะลักกันอยู่เขตกันกันทะลักกันทะลมนี่
ยังอยู่ในบังเกอร์อยู่บ่ครับ หรือว่าต้องพากันหนีหมดแล้ว บางส่วนนี่
ไอ้บางส่วนเขาก็หนีหมดแล้วครับเพราะมันมันมันลงบังเกอร์มันทะลุอะ
อืม วาย
มันลงแห้งนี่มันขนาดถนนลาดยางนี่ลงทะลุบุดเลยเหรอซีเมนต์ซีเมนต์ทะลุหมดละ
อันตราย โอ้รุนแรงเนาะมันถามคร่าวๆแล้วก็เลยจะถามตัวเลขที่บาดนี้
ครับ
<laughs> มีเวลาบ่พูดนี่
โอ้ย อ่า
มีเวลาคำนวณอยู่บ่ครับผม
ก็คำนวณนี่มันขึ้นนะคำนวณครับคำนวณก็
อ๋อ
คำนวณแน่ละแวงแน่แหละอะ
โอ้นอนอาจารย์นอนหลับๆตื่นๆน่ะเนาะ
ครับเมื่อคืนน่ะนอนเมื่อคืนอาจารย์นอนตีหนึ่งครับ
อ๋อ
เฝ้าเฝ้าเฝ้าสัญญาณครับ นอนตีหนึ่งตื่นตั้งแต่ไอ้ตีสามนะ
เขาจะมีสัญญาณบอกบ่ครับ
ครับก็มีสัญญาณครับ
ส่งมาทางโทรศัพท์บ่หรือจั่งใดครับ
โทรศัพท์มีรถไฟเล่นแล่นแล้วก็มีเสียงตามสายหมู่บ้านนี่ครับอะไรอย่างครับ
อ๋อแจ้งมาทางผู้ใหญ่บ้านก่อน
ครับแจ้งหมู่บ้านถ้า ถ้ามันเข้าให้อพยพนี่จะเอ่อมีรถทหารวิ่งว้าวแบบนั้นครับ
ครับผม นี่ก็ไกลมาจากสามสิบสี่สิบโลนะเนาะอาจารย์
ครับ อยู่สี่สิบกิโลครับ
สี่สิบกว่าโล
ไปตลาดตลาด ตลาดเพื่อประสาทบ่มีของขายแล้วมื้อเช้านี่
อืม เพิ่นก็ไป
หนีกันเบิด
รับลำบากเนาะ
ครับผม หากินลำบากเลย
หลานหลานอยู่โรงพยาบาลก็ย้ายเขาเมืองไปแล้ว
ก็ต้อง
เขาย้ายนี่หมดเลยเขาเขาย้ายโดน
โอ้โรงพยาบาลก็ยังบ่ปลอดภัยเลยครับผมโรงพยาบาลนี่ถือว่า
เขาย้ายไปหมดเลยครับ
ถือว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดครับผมโรงพยาบาลนี่
โอ้ยมันยิ่งอะ
สงครามนี่
พวกไอ้พวกหลานพวกอยากเฮ็ดงานกันไปหมดแล้ว
ครับ
พวกเฮ็ดงานนี่หันไปหมดเลยครับ เขาเขาเมืองหมด เป็นเหลือแต่เหลือแต่ย่ามอยู่หันเหลือแต่พวกย่ามอยู่
ยาม พูดถึงทุกอาชีพก็เนาะก็เห็นใจอยู่ครับผมยามก็คือ ก็ต้องอยู่
อืม
เหลือณณหมู่บ้านแถวอาจารย์อยู่เนี่ยก็สิเหลือสิเหลืออปลก็ไปผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแค่นั้นแหละ
ครับ
พวกมันยิ่งยังก็ไปหมดแล้ว พวกคนเฒ่าคนแก่ก็พวกเด็กเขาหายไปก่อนครับ
อัน ก็
ยังมาพบอีกอยู่เนาะอาจารย์แบบนี้ เห็นแต่ในโทรทัศน์ เห็นแต่ในหนัง
ครับ เรื่องหนังครับ
เห็นแต่ในหนังครับผม
ค่ะ อาจารย์เพิ่นสิฟ้าวเดะเฒ่าบัดนี้
บ่แม่นอยู่เมื่อว่าอาจารย์
อาจารย์เพิ่นก็คำนวณแล้วเดะ
คำนวณแล้วครับ
ครับคำนวณนะครับ
เอาพี่น้อง FC
สิขออนุญาตขอเด้อบาดนี้อาจารย์
ครับ แม่นแม่นครับผมก็
เพิ่นเที่ยเพิ่นสิฟ้าวเนาะ
ครับ เอา
อ่ะ วิ่งบนครับ
วิ่งบน
หกกับศูนย์ครับ
หก
หกกับศูนย์
กับศูนย์
ครับ จับมันก็มีหกเก้าหกศูนย์
หกเก้าหกศูนย์
หกสามเจ็ดสามครับ
หกสามเจ็ดสาม
ครับ อ่าหลักร้อยมีสี่กับห้าแต่ว่าห้าติดดับครับเหลือสี่ตัวเดียว
ครับผม
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
สี่หกสาม
สี่หกสาม
สี่เจ็ดสามครับ
สี่เจ็ดสาม
ครับ อยู่บ่อยู่กับล็อกเมือง <laughs> ดำหา
เอาขอให้ได้เด้อครับผมหมวดนี้ อาจารย์จัดให้สามตัวครับ
ครับ ครับอ่าล่างครับล่าง
มาล่างเลยครับพี่น้องเนาะ
ล่างเลยสองกับสี่ครับ วิ่งสองกับสี่
วิ่งสองกับสี่
เอาเก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสอง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สองครับ
ศูนย์สอง
อ่ะเอาสี่คู่พ่อ
ครับผมสี่คู่พ่อคำนวณเทิงคำนวณเทิงเราเวียน <laughs> เทิงฝ้าวเนาะครับผม
ครับเมื่อคืนนี่ไอ้ฟังสถานการณ์การคำนวณไปเรื่อยครับ
ครับ ครับผม
นอนดึกเมื่อคืนครับ
เอาจังไรก็เอามาฝากพี่น้องซี่
เป็นไหนถนนดังเรื่องไหนครับ
เก้าสี่แม่อาจารย์
เก้าสี่
เขาวิ่งตัวใดตัวใดที่ดังที่สุดเอ่อเพราะว่ามันออกวันศุกร์เนาะ
สี่ค่ะ สี่กับเก้าค่ะอาจารย์
มีสี่มีเก่ามีหกนี่นะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกวันศุกร์เนาะ
จ้า
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ด้วยคู่เงินคู่ทองดูดูดูมันมันถูกกันนั่น
ครับ
ไม่ใช่ดูครับ
เห็นเสียง
แป๊บนะ
เห็นได้ยินเสียงไก่น้อยแล้วคิดพ้อเนาะไก่น้อยเขาจักจะอยู่จั่งใดเนาะไก่สัตว์เลี้ยง
อืม
ครับ
ขนย้ายบ่ได้อยู่แล้ว
บ่อาจารย์เอาไก่มานำบ่บ่แม่นเพิ่นเอาใส่
บ่อยู่พุ่นอยู่พุ่นครับที่ไม่พูดแล้วมีคนเบิ่งให้อยู่ครับอยู่นี่ของมามาสวนยายครับออกวันศุกร์ถ้าซีบ่คำจะมีซีหยังแหน่
โอ้ย ครับผม
มีสี่แปดสี่เก้านะครับ
สี่แปดกับสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้า
สี่หกแล้วก็สี่ห้าครับ ถ้าถามมาสี่นะ
สี่หกและสี่ห้าครับผม
ครับถ้าเก้ามาวันศุกร์เนี่ยมันจะเป็นเก้าสี่เก้าหก
เก้าสี่เก้าหกเก้าสอง
แล้วก็เก้าสองครับ ครับ
ถ้าหกล่ะครับผม
ครับเก้าหกนี่ก็ดังอยู่นะสวย
บ่อาจารย์
อาจารย์ชอบอยู่เก้าหกนี่ครับ
ถ้าถ้าหกมาไหมอาจารย์บ่ให้ผมเลย
ถ้าหกมาหกมาสองหกเก้าตัวเดียวเลยครับ
โอ
หกเก้ากับหก้หก
หกเก้าก็หกหก
ครับ
หกหกติอาจารย์
หกหก
ออกงามๆนี่เด้อ
ถ้าหกมาหกหกและหกเก้าครับ
กองสลากครับผม นี่แหละครับ
แต่แต่เดี๋ยวจะดูข้างแรม อันนี้มันเป็นข้างขึ้นเนาะข้างขึ้น
ครับผม
ข้างขึ้นถ้าหกมาจะมาหกหกหกเก้าโอ้หกสี่ตัวหนึ่งครับข้างแรมเพื่อข้างขึ้นข้างขึ้น
โอ้ไปซ้ำกับสี่หกอันมาสี่อยู่ครับผม
ครับ หกสี่ครับ
นี่แหละครับอ๋อพี่น้องซี่ถ้ามักซี่ก็ตามนี้ครับผมมักเก่าตามนี้
ครับ สี่ก็ตามเลยครับ
มักหกก็ตามนี้ ครับ
อันนี้มันเป็นคู่เงินคู่ทองนะครับ มันเป็นในนั้น
อื
ออกนะปล่อยหัวออกวันศุกร์นะครับ
ม
ครับผม
โอ้ยงวดที่แล้วอาจารย์ตัดผิดไปตัดสี่ตัดสองอย่างบอกมันที่กี้มันเข่าตั้งสามตัวเลยงวดที่แล้วไปตัดสี่ตัดสองโอ้เสียดายจริงๆ
โอ้งวดนี้
กินข้าวกับหยังล่ะอาจารย์
ตัด
กินแซ่บบ่
โอ้มันนี่ไปพอดีไอ้ลูกไส้เพิ่นไปตกปลาในสระครับปลานิ่นมาต้มครับ
โอ้ย ยังมีเวลาไปตก
ทีนี้เพิ่นในหน้าเพิ่นมีสระปลานิ่นอยู่ครับ
ครับ
มันพอได้กินครับ
อาจารย์มีฮอดเวลาไปตกปลา
ก็อยู่ข้างๆนี่แหละครับข้างๆสวนนี่มันอยู่ในหน้าเพิ่นนะ
โอ้เพิ่นก็
ครับ
อยู่นี่ก็มีมีมีที่ดินอีกพื้นหนึ่งครับอยู่นี่
ยังเฮ็ดหยังได้เนาะ
ครับผม
สิบสี่ไร่มั้งตรงนี้พื้นนี่ครับที่ของของเมียนะ
ถ้า ถ้าออกไปนี่ออกไปหมดหมู่บ้านเลยบ่ครับ
เบิดเลยครับ
โอ
โอ้้บ่ให้อยู่
เหลือแต่งวดแต่กล้วยเลยครับ
โอ้ยเนี่ยแต่ซั้น
ไปถึงว่าตะกล้วยอีกแล้ว
ครับเหลือแต่สัตว์เลี้ยงแค่นั้นแหละแล้วก็ไอ้
เรียตวน
ครับ
พวกผู้ซอยเขาก็ผู้ไอ้หัวหน้าทั้งพวกอบรพวกนั้นครับแต่ไปก็ไปเบิดแหละครับ
ครับผม
ถ้าหมอขึ้นน้ำไหนก็ยังยางยางแล้วรถติดขึ้น <laughs> ผ่านกรุงเทพรถ
โอ
ก็ได้ยินรถ
้
บ้านก่อน
ติดอีกเนาะอาจารย์เนาะนำทางอีก
ติดเลยครับ ต่างคนต่างไปเลยต่างคน
ครับผม
เนาะให้โอเจ้าตรงด่วนครับ
ครับ
เอาอาจารย์บัดนี้
เอา
ไปมาปลอดภัยเด้ออาจารย์
ปลอดภัยเด้ออาจารย์ครับผม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าง่ายมองไหมแล้วสิโทรไปบอกหรอก
ได้ได้ได้ค่ะ
แม่นอยู่อาจารย์ครับ
ชาร์จแบตไว้ในเด้ออาจารย์
ครับครับครับ
เทียน้ำเชียเก่ามาเชียโทรถามข่าวค่ะ
แม่น
ครับครับ
ก็อยากเทิงเกาะติดข่าวพร้อม
แม่นก็ติด
แต่ว่าเราก็อยากได้ยินเสียงที่ว่าเพิ่น
สัมผัสอยู่พื้นที่ดีเนาะครับผม
อืม ค่ะ
อัน
ให้ปลอดภัยแต่ว่า
ครับ
ปลอดภัย
ก็หมาหลายบ่อาจารย์อยู่เรือนเทิงอันนั้น
บ่หลายดอกโตสองโตอยู่นี่
ครับ
โอ้ เอามันมานำบ่นี่ค่ะ
มาอยู่ครับ
โอ้
อ๋อ
เพิ่นเอาคู่ใจมานำ
มาอยู่
อืม
ก็ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมกับมีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC พร้อมขอให้
ค่ะ
โชคดีครับผม
ค่ะ
หลังจากที่เจอเรื่องบ่ดีเนาะ
เอาเดินทางปลอดภัยเด้ออาจารย์
ครับครับตรงไหนแล้ว
ค่ะทางครอบครัวเด้ออาจารย์ทุกท่าน
ครับ
ครับ
ที่เพิ่นประสบภัยอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ
ปลอดภัย
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์ชายแดนเพิ่นก็อยู่พื้นที่อ่าแถวชายแดนแหละครับผม แต่ว่า
อีก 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 อีก
ฮะ
อีกปู่เดะเฒ่า
ผู้ศรีสะเกษ
ว่างหั้นนี่ปิดเครื่องบัดนี้เปิดเครื่องแล้ว
เปิดเครื่องแต่ว่าเพิ่น
จักสิเป็นจั่งใดปู่ค่ะ
แม่นเพิ่นบ่ได้รับสายเลยครับผม
แต่ว่าปกติปู่ก็โทรมาเว้าให้เราฟังเดะ
แม่นผู้สิรับไว้เด้แต่เก่า
ค่ะ เป็นจั่งใดปู่
เอา จั่งค่อยโทรกันใหม่เนาะ
ค่ะ ถามข่าวปู่ให้ปู่
ครับ
โทรมาหาแหน่เด้อค่ะ ปู่
ครับผม
เพราะว่าเราโทรไปหาปู่แล้ว
ผู้บ่หลับเนาะ
ปู่บ่รับ
บ่รู้ว่าเพิ่นยังอยู่ในหลุมหลบภัยบ่
ค่ะ
หรือเพิ่นออกมาแล้ว
มื้อนั้นมื้อมื้อแรกอะเนาะปู่โทรหาค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเกินอยู่ในหันนะครับผม
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นบ่ออกมา เอาเลขอาจารย์ชายแดนเด้อครับพี่น้องครับผมอันแนวทางตัวเลขก็อยากเอามาฝากพี่น้อง
ค่ะ
FC ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าก็หลายท่านก็สอบถามมาแล้วอาจารย์เพิ่นก็มีเวลาคำนวณให้นำครับผมเพิ่นก็มาอยู่ในพื้นที่ที่ว่าปลอดภัยก็หม่องเก่าอยู่ครับแต่ว่าก็สิมีสิมีว่าสิย้ายอยู่เด้อครับ
ค่ะ
ผมเบิ่งความสถานการณ์ก่อน
ลำบากเนาะโอ๊ย
ครับ เอามาเบิ่งตัวเลขอาจารย์ครับผม วิ่งบนหกกับศูนย์ครับหกกับศูนย์มีหกเก้าหกศูนย์หกสามเจ็ดสามครับสี่ตัวสี่คู่นี่แหละครับ พี่น้อง หลักร้อยสี่กับห้าครับ เน้นไปที่สี่สี่หกเก้าสี่หกศูนย์สี่หกสามสี่เจ็ดสามครับผม อย่าลืมว่าอาจารย์ชายแดนเพิ่นแตกสามตัวเลยเด้อครับผมปีนี้ระวังให้ดี ครับสี่คู่นี้ติดไว้น้ำจักหน้อย ครับติดไว้น้ำจักหน้อยได้อครับผมบ่หลายคู่บ่หลายหาง เลขล่างวิ่งสองกับสี่มีเก่าสี่เก่าสองศูนย์สี่ศูนย์สองครับผมกลับด้วย ครับ แล้วก็เลขอ่ากำลังวันครับผมกำลังวันศุกร์หรือว่าเลขประจำวันศุกร์เลขหลอกวันศุกร์ถ้าซีมาของอาจารย์จะมีสี่แปดสี่เก้าสี่หกสี่ห้าเก้าก็จะเป็นเก้าสี่เก้าหกเก้าสองหกก็จะเป็นหกเก้าหกหกหกสี่ประมาณนี้ได้อครับผมครับ เลขอาจารย์ชายแดนครับผมเอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถึงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง FC ครับหรือว่าทุกๆหน่วยงานครับผมขอให้อ่าปลอดภัยครับผมในพื้นที่ชายแดนหรือว่าทางเหนือได้อครับผมที่น้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ครับ ขอให้อ่าปลอดภัยทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ